อ๋อตีพ oh. ุ่งเลยนเลยสบายดีสบายดีนะอยากมาเล่นน้ำน้องหัว่ันไหมพ่อเบบีต่งงามเนาะโต่งใองไัม เอาเนาะพี่น้องเลยเปิดคลิปเปิดภาพมาตอนนี้แกอยู่เส้นทางเขาว่านน้องหัวเพิ่นนนาองพี่น้องผู่เพื่อนน้องหัวเพิ่นเ่าเข้ามากับน้องไซเพื่อนพี่น้องเลยมื่อนี้ อาน้องไซเพิ่อนอยากเข้ามาอ่าอาทางน้องหัวเพิ่นเนะาะน้องไซสบายดีโดยสบายดีอ่า <c oughs> เห็นน้องหัวว่า <c oughs> เข้ามากินข้าวเด้อวะเนาะกินข้าวกันยังกินกับชิ้นคุ้ยวะก็เลยชวนน้องไซเข้ามากินน้ำพี่น้องคือ <c oughs> มาไปก่อนเลยเหรเจ้า,า,า,จาบุก <c oughs> ี้น้ำบ่เป็นได้ไหนย่านบ่ เจ้าตุ๊กต้มนะเจ้าบุกี้นะครับแป๊บแป๊บไอ้ไปก้อนเออน้องชายย่านพี่น้องบัดรมองน้าเด็กๆบัตรใย่านเนาะมาฮ่อนมองนี่ใบญาติไปบ้าไปชิลบ้าไปาบอะแป๊บแพี่น้องเอาไปน้องชายใช้น้องหัวนะคือจังหวะไอ้เกงชิ้นคุ้ยปะน้องชายตามมากินแกงชิ้นคุ้ยชายเราไม่สมเนืนี่ น <ừ m. S 2> ั่ง,าง,ง่าจนจง่นบอผูกต้องใช้ไปซี้อมึงด้วยฮะเจ้าบอกเคยกินบอ่าเ<า>อาชื่อได้น่องหะมากินซิ่คิดบออยชวยนน้องเพิ่นมาเชิๆเออ้ชว <laughs> นน้องเพิ่นมาเล่นนะเพิน่นก็เลยวลาอยากมาพอดีก็ได้ชวนน้องเพิ่นมายัางโมา <laughs> ยมาชมอคามไหมค่ะอืทองพอดีมันกระงดงเเบิดมันกระดงิเดเบิด ยังจะแรนไปเข่าของน้าพนบอกกินน,นี่นะนี่ะได้แล้วได้แล้วไปเบิ้งเ,ยงเลยฮะฮะไถ่ไข่ามีิมีไเออนังหัวเขาถามแล้วแหละใส่ได้แต่พ่อไปหัว โโก,บบกินอะไก็เนาะตีพุ่งเลยเลยสบายดีสบายดีเนาะอ,อยากมาเล่นน้ำน้องหัวกอนว่ะยังมมไม่เล่าแต่ตั้งไม่ เอาเป็นชื่อว่าจะใช้สินสินควยสินควยไปหานอมอยู่เฮือนเออยู่บ้านเก่งดวงเห็นกระดกตก็เลซืเออไปหาอยู่บ้านเก่งดวงพวกเห็นเพิ่นคายน้นทางไงชื่อไหมเลยทางพี่น้องทางเพื่อนเพิ่นเฮ็ดพูดเท่าได้พูดแต่แซนพอดีถือเงินไปน้ำเลยก็ะเด้อได้ซื้อมาเนาะ แซ่บพี่น้องเยเป็นแกงใช้กับน้ำไม่สม่สกินแล้ว,ลว,วนล้ว่ากินอะไกินอลซีมมึงไงน้อ,นองชายมาปวดท้องแห้งแร่นไปผูกโู้่วอยู่นี่มีของนำ้ำไปยิงแค่ไทยเบากันใจพี่น้องเไงบ่ <c oughs> เออี่ราต้องมาว่าเงียบกับอนี้มองบัดมองทาง่ายๆบัดลงมองยัางๆบบัดบลงลงเลยเหรอปดเงียวมาอยู่นี่คันบามาอยู่นี่แต่ละคลิปไผคือกันคันบบเห็นผ้าเข่าในแม่นมาบบหอดเพื่อนน้องหัวพี่น้องเลย มาทุกทีต้องมีผ้าขาวอ๋อ,าอทางนั่นทางนั่นไอ้ตื่นขึ้นมาใส่อีกแด้วเนาะย่อยได้บ่วอ้ยสบายดีสบาย,บายเอาเนะาะวา,วานกินลาบกินลาบ,บงวนห,ห่านไม้เลยห้องเสียพี่น้องเอออุออบุญเป็นมั่วมือนี้คอยยังจุกเยอะเดี๋ยวนี้นะ คอยหู้ย้อนไปย้อนอย่างไปย้อนลามัวนั่นแหละเซฟแอลอยู่ดีเนี่ยคอยกินยาน้ำบอบุญที่บอบุญชื่อมากป้าไปโดนจนโมโซดได้จานมันคอยว่าขวดขีเลี้ยวคอยคิดคอยกินไปแล้วมีคนว่ามันเงี้ยล้ยวขณบางทีกินบม่ได้เบิด์ตเลยเหมือนน้องบอบุญบนเบิด์ตถ้กินเบิด์ตเนี่โค้งแข้งคอยคิดว่าเราใส่ตับลายบ่เขาว่าจับตัวไลยก็คือโบแมนตับขี้โมโซดนอนเลี้ยวแมนเลี้ยวเลยแต่แล้วก็เอาการังอันเครื่องขั้ว ข่าวอยู่แต่ว่ามันรสชาติเนี่ยชิ้นมันแต่รสชาติน่ะได้อยู่รสชาติน่ะได้อยู่น่ยใส่มาได้ใช่ชาวดับเบิลมะขามอ่ะพอล้อิ่มนะใช่อยู่เพื่อนน้องไซ้ห่กัได้รอบเติมกินแล้วครับกินแต่พ่อมเจ้าคุณแล้วโดยสบายดียังอิ่มอยู่เลยอิ่กันหัว จะไม่ได้ไปบ้างนางสโทรศัพท์มันอยมันคำลเป็นนไรไปอมโทรศัพท์บโทรโทรศัพท์ตายบวนี่เอาหนังหัวโทรศัพท์ตายบเสื่อมแบกเสมสื่อมแบกแบตเชื่อมอ่ออันยังจางเกลืออันจางเกลือผล้อตกบดไปนั่งแข่งผลมาหน่แม่ มาพี่ขำมกใหญ่เลยเมื่อกี้ที่เข้าไปตรงใช่ไหมพี่ฝนตกวัดโอ้ยมานั่งพี่มานั่งพี่เจ้าของเฮ็ดเจ้าของกอยเจียวคือบ่กินมีอย่างใช่อยู่นี่หนิประจักรอยู่นี่บ่คือบ่กินเนี่ยเนอะสบายดีเด้อเนยเราตูนมาขายเจ้าหนุตูนมาขายโบใช่ตูนตูนโอ้โอ้ยโอ้นโอโอ้ยโนดี อมอมตัตัวเทไรเดนนี่เนาะตัวไรมอนี่นะทไรเทไรโอ้ฮะสองเส้นแนึงไหมเนทางไม ตนั่ชองเนอุ้ตายอตัวตายจะขายช่องเชนอือองยังไงมันตายอืมแล้วไปใครใช่ไหมบอมจะบอ่บยมกับบอามันมันตัวน้อยมันน้อยนะน้อยบอจะจะเชนนี่เนหาใช่เนาะอือเชนเชนหาเคยยอะบอจัดใจแล้วเลย เมื่อไปกินตะแลงเพราะว่าคันมาคันขึ้นตูมเมื่อนั่นคันมาไมนบ่ท่องไงซองแซนคันจะซื้อตายกันาะมันตัวใหญ่น่ะหนักใหญ่ดีร้อยตัวนึงไนี่เนาะทำทำดิบเข่าเนี่ยว้าด้วยนี่เนาะทำคานทำคาร์นโอ้โหเล่นทำมูน้อยนะเราก็หาได้คู่มือเนาะเราเนาะ พุดเก่งอย่างนี้ด้วยมันเป็นน้ำตาลมมีแหรอเะค่คอยคุยคำบักนงหนึ่งกลับเข้าไปรถเข้มเงยคำเดียวยู่เลย่อนะเกือบอะไรยังคำที่สองเนี่ยตั๊แหวนน้อยเดียวม้อหม้ใช้กินเมยตั้งแต่เลือออก๊อกยังออนก๊อกอีกยงอีกประเดี๋ยบอกงสิกินคนามล้กินโมมี่เนีกินเนี่ยเอาไว้ให้ตูน มันบแมนอ้อยหวานเนะนี่นะตูนขึ้นมาเฮ้ยเดือนใดตูนขึ้นมาเนี่ยตูนขึ้นมาจักมือตูนเอาเอมือสามเลอเรือจ้าที่เอาโยรอนเกาะบงชกเอาโยนเนี่ยอืนบี่นี้วิบวมีวิบวิบวิบอืมกินแม่เพื่อนปอกให้กินฮะพิษได้พิษพิษได้น่ะพิษได้ขันบวกินนะเพื่อนปอกให้กินอ่า บอบอพิษพิษบอพิษใจแล้วฮะข่กินคือกันเละบางปอกนี่ปอกนี่มีต่นี่มันเน่าเลยอาไโหลดคลิปม่ได้ยินคนพนักงานโหลดคลิปมาให้โอ้ไปโหลดอีใช้มองนี่แล้วมองสัญญาณบอมองขุนยันสิไว้ก่นหลังก็เส้นู้นอย่ไ่ยูนี่อีม่าแล้ว่เข่านี่นะอีม่าอม่ามุกมวีลามุกขมวีล น้องชายบอกจะบุกินบ em, ่ม si ันบุเมนอ้อยหวานเลย่าอ้อยเพื่อนเอามาต้มนั่นหรืว่าอ้อยยังอ้อยแดงหวานอยู่ป่ะต่อแล้วพอแล้วมีไปกินแล้วชมจางเกลือบหรจางเกลือบข่อยยหญ่ยิ่งฉ่ำหักท้องข่อยมันน่นอยู่เลยเนี่อยากกินเยอะ มันหักเจ็บท้องอยู่ผลกลช่ไหมอีกเด้เนาะโตะอีกเลยกีนยังแกลงกนี่ยังแก่ง <laughs> ก็จะไปทั้งได้ชาวบุญออกไปนี่บ่านไ้ชาวบ้านไปหาเยี่ยมมึงไม่ต้องน้ำกันอ๋อไปมีน้ำนนมีเนาะบ้านเห็นนั่งมงน,น, <laughs> <laughs> นี่ <laughs> ว่านเห็นนอนบ้านนี่คือจังหวะว่าอะไรุดดิวันนมันสินเนี่ยผีอผีแปลว่าลายขน้นเนาะ เบ่งคนกับแมน่นซีบ้าสภาพแบบบาซิเบานาั่งลุกนั่งมาเบลจิลุกมานั่งไม่ได้เป็นเงาะแข็งแรงเนาะข่อยไปมันนั่นนอนเศร้าบัดเบิ่งว้านนี่นั่งอยู่วะนั่งแบบไม่ได้เจ็บไม่ได้ยังอไงแบบคือคนไม่ได้เป็นอย่างาออง,งาี้ทีเอา้าคำพีเห็นพี่พี่ปอบเขาหน่อนอนโซ่จนจิตายแล่นเชยแล่นเชยวะบัดพี่ปอบออกเพราะว่า ได้หามกันมั้ยหามกันมาบุเสื้อกับขวดเสื้อได้ไมแมนแมนบออยู่ในอยู่บ้านนี่ก็มีบอบอทองหัวพี่ปอบมีบอบอหูมีบอทองชายอยู่ทางบ้านจ้ะนี่มีบอเจ้าต้องหูเบิกมีบอโมมีบอเออเจ้าเคยเจ้า คยเห็นอยู่บ่แสงพี่แสดงมาทางนี้บ่มีเนาะมีอยู่บ่เห็นบ่ฮะแว่าเคยเห็นแต่ในหนังแต่ว่าแต่ว่าอยู่ในบ้านน่ะมีอยู่ในบ้านน่ะมีแต่ว่าแว่ายังบ่เคยเห็นที่ว่าออกเป็นแสงยาวยาวฮะแต่ว่าได้ยินเพิ่นเว้าเพิ่นนํา cọc chạy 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 หรือ,อ,นะอว่านะนว่าเอานี้โอ้อยำข้าพูดกับบุคคลเ้าฮะเอากับแค่เขาว่าว่ามีเฉยๆมีหรือบุมีเฮาบม่ได้ว่าเออผู้นั้นผู้นี้เป็นเน่ <c oughs> เออเฮากับบุได้บอกว่าเออเพื่อนนั่นเป็นเน่เพื่อนนี่เป็นเน่น <c oughs> เดย์มีทางมีนะแต่เฮากับบุได้บอกว่าเป็นเพิ่อนนะ มีหรือบ่มีบ่บ่มีเนาะบ่ฮู้กันอยู่บ้านใดก็มีหมดแต่อ่าอยู่บ้านใดก็มีหมดเด้อไอ้แต่แต่เฮาบ่ฮู้ว่าจักมีหรือบ่ันผู้ใหญ่เพิ่นฮู้เด็กน้อยสิแท้นอยนอยเพิ่นฮู้ดีพี่ปอบข้านี่อยู่แล่นไล่กันพดพือลบัดเพิ่นออกไอ้ดครดงหามกันมาพุ่นล ออกครียดหันกะแต่วนะ่าท่มน้ำลายนี่คอยไปเบิ่งอ่าอยู่ในบ้านคอยนะท่มลายป่านนี่ปุ๊บตกผูกท่มลายหองนะคนไอ้ผีผีปลอบเข่าคน,นปิดพุดละตกพุด,ะดละหอกยี่รักมองไอ้บล็อกผุกเจ้าท่มเถิงบ่เอาจะท่มไหมกระยันบวบิดนี่ใช่นี่ท่มน้ำลายนี่ ตนนี้ก็บึงน้ำบึงบึงเหรอยิงขยันแต่งแต่เกิดมาไ่เคยกินตำมะขามมาสร้างว่าคนขมายเหมอนนะคนชิมเขียวมาแบบนี้น้องไซแต่งจตเกิดมาไม่เคยกินตำักขามไซผักขแยงคนชิวแบบนี้ <laughs> Chào nhau một khơi, Chẹp, bỏ, khơi <cười> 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 oh, hay bò Xẹp như bò này khơi nè Xẹp nó Ấn rộng vô một này hay cuồng thức này nó Như từ tố ướt หลายเด้น้องซื้อบ่ฮะเจ้าก็มีบ่งัวแต่ว่าบ้านนี้เห็นเพิ่นเลียงงัวควายหลายเนาะาาหัวตนเจ้ามีบ่นหัวงัวบ้านนีเห็นบ้านนีแหละเพิ่นเียงัวหลายแต่ว่าน้องไนี่ก็บ่ปานใดเนาะบ่เว่าถัดปานใดแหละน่ะบ่ฮแม่นบ่ แต่ว่าแต่ว่านี่เห็นเพิ่นยำแมลงเพิ่นไล่มาแถวนี้ยูยูเครดยูเครแบบยูเครแคมทางก็จะเลี้ยงเพราะว่าเลี้ยงกะมันเล็ดเหยี่ยมเพิ่นอยู่ในเพิ่นเพิ่นเลี้ยงหน่อยเลี้ยงแต่เพิ่นบ่เคยปล่อยอยู่บ้านเลยเิ่นปล่อยแต่อยู่สวนปล่อยขึ้นภูบ่เไม่ยังก่อนนั่งน้อยใช่ยู่ยูยอยู่ค่อยไปค่อยหาแล้ว บ่เอาไาสาบีดเฉยคอยบ่อาอยู่เพื่อนทางใช้แล้วบ่เอาไาสาบีดเฉยคอยหอยยอมเลยไปบุเป็นคอยกันจำกันกับอันน้อกยังเจ้าพาเขาไปนะผ่อนใช้เนาะน้องพรอนใช้เหรอคับไปบุเป็นเลยทางบุไลกับพี่น้องเลยบุได้คนเบียดแล้วคนลาเทิงอย่างนี้ แต่เราว่าเราว่าวโบเป็นเนาะว่าวเดลเลยเดลเลยอยู e ่น้องเซกมีบัตรฮัจี้ก้องใส่เราเราว่าวาแมนบัตรวิดนั่นว่าวเราเล็กสาวเราว่าวแบบนั้นโอ้เราว่าอันเช้าเราว่าเช้าถ่ายโดดว่าน้ำเราว่าวลายลุดลุดลุดกลัวเขาน้องไชอีกเราว่าเป็นในในกล้องเราบอกเลยว่าแมน ในกล้องหมดอยากอายถามภาษาเบียบดภาษาเราทึงใช่คอยคอยงงเลยคอยแบบนี้ยังมือเห็น้องชายพาไปอ่าั้นมีเวลาก่อนให้น้องชายพาไปหาน้องเพิ่นเป็นจังไนีนทั้งเฮือนซานน้องบุตรคือว่าบุมีโทศัพั์ใช่บอเ่าจ้านะ เบิ้งทั้งคลิปอันวาวจันท์ทศพท์ตายบอเบิ<ด>เบ้งในคลิปว่าจันทร์มาบอกบอกเคยมีโทรศัพท์ใช่มันตายหรือว่ามันบอเจ้าเจ้าบอเคยได้ใช่ไักเื่อ<ด>บอเ,เคยได้ใช่<ด> เห็นอาจารย์ถามเมื่อนั้นว่าโบเคยมีโทรศัพท์ใส่บัดอยากโทรอยากเด่นเด้สิโทรน้ำพายใช่ยู่แบบนี้ยูแบบนี้เนีอยจียูเพื่อนเดี๋ยวมีกันจะค้นอยู่เพื่อนจ้ะนะหาคนเพื่อนจำใดเพื่อนเจ้าชาบ่เพื่อนน้องหัวน่เอออาโร่บอลไลถ่ายอยู่เพื่อนชามอนบ่โดยโดย คันนั่นกับปะใบหันก็นได้เด้อโดโอยฝนตกแล้วฝนตกฝนตกนะยสามอนจังวะปอาจิแวะเข้าไปหาสามอนเพิ่อยู่พี่น้องเลยไปสองมือ,อยังม่พอพ่อยู่ผู้จักจีบว่าสาวสา,สามอนผู้่จะเคยบ่งคลิปแล้วบอ่อ่แสดงว่าติดตามทั้งทีมงานมาโดนแน่นี่เนาะ ช่วงเฮ็ดเฮือน้องไซนี่เจ้ากระเบิงบ่ฮะ,<อ>ะมีแต่ติดตามเบิงตอนกองมาไทยแล้วโอ้โอโอเจ้าหาเจ้าหาส <หา S 2> ีเห็นหาสีย้อนเบิงขึ้นดังนี่อ,อ่าสาวมอนนอนหนาวนาะเจ้าฮู้บ่อยู่วันเก่งจองอยู่บ้นเก่งจองนะฮู้เนาะแต่ว่าเรา่ได้อยู่เก่งจองนีงง่เด็นี่เราเราใหญ่มาอยู่วันเวลา แม่เพราะว่าเฮ็ดเฮือนให้เราอยู่พี่เด้เราย้ายมาอยู่ที่แล้วบัดตอนอันเฮ็ดเฮือนน้องชานี่ยังบ่ทันฮู้จักไผได้บ่หรือว่าเคยเบิ่งตะกี้ก็เคยเบิ่งอยู่บ่บ่เคยเออ50เบิ่งตอนบ่จมาถ่ายคลิปน้อง โอ้ยมาอีกแล้วฝนพี่น้องเลยแหงมิดไแบบนี้ขมั่งได้เหอันเปื่ยไงมันเอ่แม่นบอโอ้อยากเชือปันไดได้คเชื่อกับตัวเชื้อเสือไปกันพวกวกวกงวก เนยืดไง<อ>ตกอ๋อผู้ขนตกแม่แลนบึนบึนมากพวกพวกย่านให้ได้แม่กับกนีนพี่น้องเลยผู<อ>้จ<อ>ักเพื่ออย่างไงพวกโอ้โหเพราะแม่มีตัวงามเนาะ ฝนตกพี่น้องเลยอืม,อม,อมเอาปะจะเนาะพี่น้องเลยสำหรับคลิปนี้ทั้ำอะไรก็จะได้ขอจบคลิปปิดคลิปลงไปเพียงสำนีกก้อนพี่น้องเลยฝนตกอีกแล้วไปจะได้ปาน้องชาย้อยู่พี่แล้วบันฝนตกเศร้าแล่ให้น้องหัวไอ้ยามกระชง <c oughs> <c oughs> นอนอย่างนี้เลยเนาะ โอเคปะโอเคแต่ไม okay okay, ีโอเคแต่พกลงเนาะเปียกเปียกกันย้อมเมื่อน okay, yeah. ้ำกันเนาะโอเคมีเสือกันผลอยเีดระยใช่แล้วก็ยัลใส่แล้วโอเคค่ะเราะว่าเขาไปกลับีกกลับเปียกก็ได้นีมเปียกกไดเดียว ไปเพื่อนน้องไปเพื่อนสาวมอนก่อนเนาะเพื่อนสาวมอนเนี่ยเขากะช่างเมื่อเลยพาพาน้องายทัวมือนนี้คงไม่ได้ไปฮวงเฮียนเด้อเด้พาทัวเลยมือนนี้ได็กกับช่างกับป่าป้าสาสำหรับคลิปนี้ล่ำลาเด้อเนาะสบายดีเด้อเนาะสบายดีไปเด็กเอ๋